สวัสดีค่ะพี่น้องชาวเกษตรกรปลูกทุเรียนค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาชมแปลงทุเรียนเทิงเนินเขา ก็ได้ผลดีในระดับหนึ่งค่ะพี่น้อง ต่อน้ำมาจากคลองห้วยหมอ ซึ่งเป็นคลองที่ ยาวลงไปพูน กับไปบรรจบกันกับคลองน้ำตก ก็สิมีน้ำ ในระดับหนึ่งในการใส่น้ำ เฮามาเบิงทุเรียนอายุสามปีค่ะพี่น้องปลูกอยู่เทิงเนินเขาพนม ข้างหน้านี่คือภูเขาพนมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเป็นภูเขา ภูเขาหิน อันนี้ก็สิบ่สามารถเจาะน้ำบาดาลได้เพราะว่าเป็นหินทั้งนั้นเลย เจาะไปแล้วก็สิบ่พอน้ำดอก เพราะว่า เจาะยาก ก็ได้น้ำมาจากแหล่งน้ำตกแล้วก็น้ำห้วยหมอที่เก็บสะสมไว้เวลาฝนตก ก็จะไม่ห่วย สมัยก่อนนี่ก็ลึกแบบสองชั่วคนพุ่นละตอนนี้ก็ลึกท่วมหัวอยู่มีเป็นช่วงๆ เนี่ย แปลงของพี่สาว เพิ่นก็สิทึ่งบำรุงใส่ทึ่งขี้ไก่ ขี้แกบขี้ไก่ใส่ทึ่งฮอร์โมนฉีดยา อาทิตย์เว้นอาทิตย์ นี่อายุสามปี สิเข้าปีที่สี่ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้แต่งกิ่ง พ่อได้หาปีเพิ่นก็สิเริ่มแต่งกิ่งออก ตัดแต่งกิ่งใบออก ให้มันเตรียมออกดอก ตอนนี้ยังออกดอกบ่ทันได้ถ้าออกดอกเพิ่นก็สิตัดถิ่มเพราะว่า ถ้าออกดอกยามใด มันก็สิไปเลี้ยงดอก ต้นก็สิ บำบ่ได้บำรุงต้น ต้นก็สิเริ่มแห้งแห้งก็สิตายไปในที่สุด ถ้า ถ้าออก หน่วยนะ เพราะว่าเขาก็สิไปบำรุงลูกของเขาเนาะ ก็ได้ เป็นบางต้นบ่ได้ทุกต้นดอกพี่น้องก็สิงามเป็นบาง ได้อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง <coughs> เพราะว่ามันอยู่เทิงเนินเขาเนาะ เนี่ย พอตนาแรงก็จังสิละใบร่วง เหลือแต่กลางแบบนี้แล้วเนี่ย เพิ่นบ่ได้บำรุงดินก่อนที่สิปลูก ตอนแรกเพิ่นปลูกเป็นยาง ที่นี่ว่าว่า เออปลูกที่ทุเรียนดีกว่าว่าซั่น แต่ว่าก็มีสร้างปลาลงมา สร้างปลานี่ก็ร้ายแรงคือกันเด้อพี่น้อง โคนกินลูกทุเรียนพุ่นเด้ เนี่ย ก็บ่สมบูรณ์เท่าที่ควรดอกค่ะพี่น้อง สวนทุเรียนบนเนินเขา ปลูกในแปลงปาล์มเอ้ย แปลงยาง เพิ่นก็สิปลูกกล้วย กล้วยหอมทองแซม นี่ล่ะค่ะเกษตรกร แบบพอเพียง